อือหือ
ทีนี้ไปดูกรณีของไทยคมคุณสุภชัยครับล่าสุดเนี่ย ทางคุณอนุวัฒน์สงวนทรัพยากรหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านการเงินของทางไทยคมนะครับก็ได้เปิดเผยผลการงานในงวดไตรมาสสามปีนี้มีกำไรสุทธิครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านบาทลดลง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสสามของปีหกห้าและลดลง เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสก่อนหน้าก็คือ คิว สอง ของปีนี้ ทั้งนี้เป็นผลมาจากการบริหารต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการขายนะครับแล้วก็บริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพคือแม้ว่ากำไรจะลดลงแต่ก็ยังคงมีตัวเลขกำไรสุทธิได้ ส่วนผลประกอบการงวดเก้าเดือนแรกของปีนี้นะครับมีกำไรสุทธิหกร้อยหกสิบล้านบาท ขยายตัวขึ้น สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเก้าเดือนของปีหกห้า โดยมีการรับรู้รายได้อื่นที่เป็นรายได้ค่าชดเชยจากข้อพิพาทกับบริษัทคู่สัญญารายหนึ่งจำนวนสามร้อยเอ็ดล้านบาทและก็นอกเหนือจากนี้ในช่วงไตรมาสสามบริษัทมีการรับรู้รายได้จากธุรกิจ New Space Technology ของบริษัทไทย Advanced Innovation จำกัดซึ่งอยู่ในเครือของไทยคมเข้ามาจำนวนสิบเจ็ดล้านบาท รายได้ในส่วนนี้ก็เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมาซึ่งอยู่ที่เพียงสิบล้านบาทเท่านั้น ก็แน่นอนตัวเลขตรงนี้ถือเป็นการสะท้อน นะฮะก้าวย่างสำคัญในการขยายธุรกิจดังกล่าว
อืม
ในอนาคตที่ก็ดูแล้วน่าจะมีการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยครับ
อืมนะครับแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของแผนในแง่ของอนาคตนะครับล่าสุดก็มีแผนในเรื่องของปรับโครงสร้างลูกค้าเพื่อการให้บริการดาวเทียมดวงใหม่นะครับที่ตำแหน่ง หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า องศาตะวันออกนะครับโดยลูกค้าที่ ใช้บริการบนดาวเทียมไทยคมสี่นะปัจจุบันที่ ดาวเทียมเนี่ยดวงใหม่ไม่ควบคุมนะครับก็บริษัทก็จะมุ่งเน้นการขยายการให้บริการสำหรับลูกค้าที่อยู่ในบริเวณที่มีศักยภาพสูงนะครับซึ่งดาวเทียมดวงใหม่เนี่ยจะครอบคลุมเช่นลูกค้าในไทยอินเดียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์โดยบริษัทก็ผู้ผลิตนะฮะก็วางแผนที่จะส่งมอบดาวเทียมได้ภายในปี สองพันเจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ
มีทางหยวนต้าประเทศไทยนะครับที่ก็ระบุถึงราคาหุ้นไทยคมที่ปัจจุบันนั้น
ครับ
ซื้อขายอยู่บนอัตราส่วนราคาหุ้นต่อมูลค่าทางบัญชีนะครับหรือว่า พี บี วี ratio ที่ต่ำเพียง หนึ่งจุดสามสี่ เท่า ก็ตรงนี้เองนะฮะก็อาจจะต้องรอ นะฮะราคาหุ้นไปอีกสักระยะหนึ่งแต่ก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับด้วยราคาเหมาะสมที่ สิบแปดบาทเก้าสิบ สตางค์ก็คิดเป็นอัพไซด์จากราคาปัจจุบันก็ถือว่าสูงทีเดียว ขณะเดียวกันในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยก็กำหนดคำแนะนำเป็นซื้อหุ้นไทยคมนะครับโดยคงประมาณการกำไรปกติในช่วงปีนี้ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ด้วยราคาเป้าหมายนะครับที่อ้างอิงวิธี เอส โอ ที พี นะครับนะฮะสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็กำหนดไว้ที่ สิบเจ็ดบาทยี่สิบหก สตางค์ โดยมีปัจจัยหนุนเข้ามานะครับทั้งการชนะโครงการการบริการโทรคมนาคมพื้นฐานนะฮะอย่างทั่วถึงแล้วก็การบริการเพื่อสังคม โดยเฉพาะโครงการ ยูโซเน็ต ของทางกสทช.นะครับในประเทศไทย ก็ ทำให้นะฮะเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยบวกนะฮะที่เข้ามาสนับสนุนความเป็นไปของไทยคมในช่วงต่อจากนี้ครับ
อืมนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือโอกาสนะครับสำหรับไทยคมที่จะเข้าคำนวณใน SET ดัชนี SET ร้อยนะครับในงวดถัดไปด้วยนะครับก็จะมีการประกาศก็ประมาณสัก กลางเดือนหน้านะครับประมาณสักกลางเดือนธันวาคมนะฮะสำหรับหุ้นที่จะ เข้า SET ห้าสิบ SET ร้อยนะครับอันใหม่นะครับแล้วก็หุ้นตัวไหนที่จะออกบ้างซึ่งไทยคมถูกจัดอันดับว่ามีโอกาสสูงนะครับที่จะเข้าใน SET ร้อยด้วยนั่นเองนะครับนะฮะ